BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของค่าย BYD ที่ต้องการเข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดรถกระบะไฟฟ้าในประเทศไทยและตลาดโลก หลังจากที่ BYD ได้สร้างชื่อเสียงในด้านรถยนต์ไฟฟ้านั่งส่วนบุคคลมาแล้ว คราวนี้พวกเขาได้พัฒนาและยกระดับมาตรฐานไปสู่รถกระบะที่ทั้งล้ำสมัย แข็งแกร่งและตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบ Shark หก สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาแค่ในฐานะกระบะไฟฟ้าแต่ยังมาพร้อมความหรูหราและความทันสมัยที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่ทันสมัยและดูดุดันตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบปิดทึบสไตล์รถไฟฟ้า ตัดกับไฟหน้าเลดที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัย เสริมด้วยเส้นไฟ Daytime Running Light ที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่งในสไตล์กระบะ แต่ก็ยังคงความพรีเมียมด้วยรายละเอียดที่ประณีต สีที่นำเสนออย่างสีฟ้าเงางามในรุ่น สองพันยี่สิบหก ทำให้รถคันนี้สะดุดตาและแสดงถึงความหรูหราที่แตกต่าง ล้ออลลอยขนาดใหญ่เสริมลุคบึกบึนและมั่นใจ ขณะที่ด้านท้ายรถใช้ไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเต็มความกว้างสร้างเอกลักษณ์ใหม่ที่ชัดเจนสำหรับกระบะ BYD รุ่นนี้ ห้องโดยสารของ Shark หก สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ใครหลายคนประทับใจ ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่หรูหราไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับสูงเบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพดีรองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องสบาย คอนโซลกลางถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย จอสัมผัสขนาดใหญ่ถูกติดตั้งไว้ตรงกลาง รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงการเชื่อมต่อไร้สายที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคดิจิทัล แผงหน้าปัดเป็นแบบ Full Digital แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่เหลืออยู่ของแบตเตอรี่ อัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน หรือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ ภายในยังเสริมด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้เพิ่มบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน ทำให้ผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังรู้สึกสบายอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้พื้นที่ห้องโดยสารยังมีความกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายทั้งครอบครัว หรือการใช้งานเชิงธุรกิจ ในด้านสมรรถนะ BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังและแรงบิดสูงในทันทีทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ รองรับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะทั้งการขับขี่ในเมือง ทางไกลและเส้นทางออฟโรดตัวรถใช้ Blade แบตเตอรี่เทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยความทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนานระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น ระบบความปลอดภัยใน Shark หก สองพันยี่สิบหก ก็ถูกจัดเต็มไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันยังช่วยให้ผู้ขับหลีกเลี่ยงการชนหรืออุบัติเหตุได้ดียิ่งขึ้น BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะไฟฟ้าแต่มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริง ทั้งการบรรทุกการเดินทางในครอบครัวและการใช้งานในเมืองความเงียบของเครื่องยนต์ไฟฟ้าทำให้ประสบการณ์การขับขี่แตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันก็ยังคงความแข็งแกร่งและความทนทานที่ผู้ใช้รถกระบะคาดหวัง สำหรับราคาจำหน่ายของ BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงประมาณ หนึ่งล้านสองแสน ถึง หนึ่งล้านสี่แสน บาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ในตลาดรถกระบะที่เน้นเทคโนโลยีไฟฟ้าและความหรูหรา ราคานี้ทำให้ BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการกระบะที่ไม่เหมือนใคร ทั้งในเรื่องดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครบครัน BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก จึงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่รถเก๋งหรือ เอส ยู วี อีกต่อไปแต่ขยายไปสู่กลุ่มรถกระบะที่เป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลก